จมูกที่ปลายเปิดเนี่ยนะคะโหงวเฮ้งเขาเรียกว่าไม่รับทรัพย์อะเงินเข้าเยอะก็ออกเยอะนะคะ คุณตาลเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์อยากให้จมูกสวยขึ้น แต่ว่ามีความเข้ากับหน้า แล้วก็ที่สำคัญคืออยากได้เรื่องของโหงวเฮ้งที่ดีขึ้นด้วยนะคะ มีจมูกอยู่แล้ว แต่เนื้อตรงเนี้ยน้อย ปลายค่อนข้างจะตัด แล้วก็ค่อนข้างเชิด แล้วพื้นที่ที่ให้ใส่ก็คือน้อย หลังทำสิ่งที่ได้คือโหงวเฮ้งที่ดีขึ้น เก็บเงินอยู่นะคะ รับทรัพย์ฉะนั้นไม่ได้สวยขึ้นอย่างเดียวต้องรวยขึ้นด้วยเนาะค่ะ DMOR Focus วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเคสคุณตาลกันนะคะ คุณตาลเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็เกี่ยวกับแฟชั่นดีไซเนอร์ ก็มาเจอกับ nasal designer นะคะ คือหมอออกแบบจมูกนะ ต้องมาเจอกันนะคนออกแบบ ที่คุณตาลมาทำก็คือเสริมจมูกนะ อยากให้จมูกสวยขึ้น แต่ว่ามีความเข้ากับหน้า แล้วก็ที่สำคัญคืออยากได้เรื่องของโหงวเฮ้งที่ดีขึ้นด้วยนะคะ สาเหตุที่เลือกมาทำที่ดีมอเนี่ย เพราะว่าชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีเพื่อนแนะนำมาว่าเออทำจมูกต้องคุณหมอตุ๊กเท่านั้นนะคะ คุณตาลก็เลยเข้ามาดูปรากฏว่าดูแล้วเออใช่เลยแบบนี้ที่อยากได้ก็เลยได้มาเจอกัน ทีนี้เนี่ยในเรื่องของพื้นฐานจมูกก่อนเสริม เป็นเคสที่เนื้อน้อย แล้วก็ปลายเชิดไม่เห็นมิติ จะเห็นว่าเป็นคนมีจมูกอยู่แล้ว เรียกว่าเกือบโด่งเลยนะคะ ดูได้จากเนี่ยตรงหัวตาตรงนี้นะคะ เห็นขอบตรงหัวตาเนี่ยคล้ำเลย เพราะว่ากระดูกตรงนี้ค่อนข้างสูงอยู่ แต่เนื้อตรงนี้น้อย คือเนื้อที่จะให้เพิ่มความโด่งอะไม่ได้เยอะมาก เวลาเสริมต้องใส่แบบพอดีพอดีแบบเนียบๆเลยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินจะสูงปีนขึ้นไปถึงคิ้วดูเป็นแท่งดูแข็งได้ง่ายมากเลยนะคะ เรื่องของปลายจมูกอะปลายค่อนข้างจะตัดแล้วก็ค่อนข้างเชิดพื้นที่ที่ให้ใส่ก็คือน้อย ที่สำคัญก็จะมีเรื่องของแนวแกนกระดูกจมูกเนี่ยพื้นฐานเดิมมาเลยเนี่ยแนวแกนเอียงอยู่นะ ดูจากแนวเงาขาวๆเนี่ยนะคะ นี่คือแนวพื้นฐานดั้งเดิม คุณตาเนี่ยเป็นคนหน้าคมมากทีนี้พอหน้าคมแบบนี้เนี่ยเวลาเสริมอะเราต้องปรับช่วยให้หน้ามีมิติขึ้น ดูมีอะไรมากขึ้น แต่ต้องมีความหวานเพิ่มเข้าไปด้วย คือสวยคมอมหวาน ไม่อย่างนั้นคมอย่างเดียวนี่คือแข็งเลยดังนั้นเนี่ยออกแบบตั้งใจเพิ่มปลายให้แบบมีมิติออกมาแล้วก็ทำช่วงสันเนี่ยให้มันรับกับปลาย มันก็จะได้เป็นองศาใหม่ที่ดีขึ้นสวยงามมากขึ้น ต้องบอกว่าเวลาทำจมูกเนี่ยไม่ใช่ว่ามีพื้นที่ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ หรือใส่แบบโอเวอร์เกินเนี่ยพอเนื้อน้อยถ้าใส่โอเวอร์มันจะเห็นเป็นขอบซิลิโคนได้ง่าย ตัวกำหนดความโด่งของจมูกจริงๆอยู่ตรงปลายนะทำปลายให้มันได้แบบพุ่งมีมิติที่สุดแล้วก็ทำสันให้รับกับปลาย มันก็จะเป็นองศาใหม่ที่สวยขึ้นหวานขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลังทำก็จะเห็นนะคะว่านอกจากความดูหวานขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่ได้คือโหงวเฮ้งที่ดีขึ้นนะจมูกที่ปลายเปิดเนี่ยนะคะโหงวเฮ้งเขาเรียกว่าไม่รับทรัพย์อะเงินเข้าเยอะก็ออกเยอะนะคะอ้าวอันนี้เอามาปิดหน่อยนะคะ เก็บเงินอยู่นะคะ รับทรัพย์ฉะนั้นไม่ได้สวยขึ้นอย่างเดียวต้องรวยขึ้นด้วยเนาะปรับทุกองศานะคะ ให้ยังดูเป็นจมูกแท้แล้วก็สวยคมอมหวานนะคะ ในเคสคุณตานะ
ฝากติดตามสาระศัลยกรรมของดีมอร์กับซินดี้ DMOR Clinic ด้วยนะคะ